สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการน่ารู้ น่าดู น่าอยู่ น่ากินกันอีกเช่นเคยทุกๆวันอังคาร 10 โมงเช้านะคะซึ่งกุ๊กก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะเริ่มช่วงแรกวันนี้นะคะเราจะไปกันที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะไปพบกับวีรกรรมอันกล้าหาญของชาวบ้านบางระจันนะคะที่สามารถสู้รบกับพม่าได้ถึง8ครั้งก่อนที่ค่ายจะแตกนะคะเราจะไปพบกับประวัติศาสตร์อีกแง่มุมหนึ่งนะคะหลังจากที่ค่ายบางระจันแตกแล้วเป็นอย่างไรไปติดตามชมเรื่องราวที่น่าสนใจกันในช่วงนี้เลยค่ะ ในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมย้อนอดีตไปพบกับประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของผืนแผ่นดินไทยซึ่งเป็นวีรกรรมแห่งความกล้าหาญของคนกลุ่มหนึ่งที่พยายามจะปกป้องผืนแผ่นดินเกิดของตนจากการรุกรานของศัตรูเมื่อประมาณ200กว่าปีที่ผ่านมาที่จังหวัดสิงห์บุรี เมื่อเดือน3ปีระกาพุทธศักราช 2308 กำนันจันหนวดเขี้ยว นายโชติ นายดอก นายทองแก้ว นายทองเหม็น นายทองแสนใหญ่ นายแท่น นายเมือง นายพัน ขุนสัน และนายอิน เป็นหัวหน้าตั้งค่ายบางระจัน มีพระอาจารย์ธรรมโชติเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิทยาคมและบำรุงขวัญ ค่ายบางระจันภายใต้การนำของกำนันจันหนวดเขี้ยวซึ่งเป็นผู้นำที่มีอำนาจแห่งความดีมากรูปร่างหน้าตาสวยมีเสน่ห์กินหมากสูบบุหรี่ร่างท้วมนิดๆเนื้อเต็มหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเป็นที่รักเคารพของชาวบ้านและคนทั้งตำบล ถึงกับตั้งให้เป็นขุนบาลไทยคือตำแหน่งที่ชาวบ้านตั้งให้ กำนันจันหนวดเขี้ยวเป็นคนที่มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวชาวบ้านที่มาอยู่ในค่ายบางระจันทุกคนก็มีความเชื่อมั่นในตัวผู้นำและวิทยาคมของพระอาจารย์ธรรมโชติแห่งวัดโพเก้าต้นได้อพยพเข้ามาอยู่ในค่ายเพื่อป้องกันการรุกรานของพม่าที่หมายจะยึดกรุงศรีอยุธยา เมื่อเดือนยี่ปีระกากองทัพพม่ารามันมาตั้งค่ายที่เมืองวิเศษชัยชาญและเร่งเอาทรัพย์สินเงินทองลูกเมียชาวบ้านชาวเมืองวิเศษชัยชาญและสิงห์บุรีได้ชักชวนรวมพลกันมีนายแท่นนายอินนายเมืองและนายโช ไปบุกค่ายพม่าจากนั้นพากันหนีมาหาอาจารย์ธรรมโชติวัดเขานางบวชมาอยู่ที่วัดโพเก้าต้นโดยอาจารย์ธรรมโชติได้ปลุกเสกตะกรุด และผ้าประเจียดซึ่งคงกระพันเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ชาวบ้าน เมื่อพม่าประมาณ100 เศษตามมาจับตัวพันเรืองก็ถูกชาวบ้านบางระจันฆ่าตายเหลือหัวหน้า2-3 คนหนีกลับค่ายไป การป้องกันค่ายครั้งแรกกองทัพพม่าโดยการนำของงาจุนวุนคุมกำลังพลประมาณ500คนมาโจมตีค่ายบางระจันชาวบ้านบางระจันยกพลออกไปต่อสู้ด้วยความเหี้ยมหาญและสามารถตีทัพพม่าจนพ่ายแตกทัพไปตายไปเป็นจำนวนมาก ครั้งที่สองพม่าให้แยกินวุนเป็นนายกองพร้อมกำลังทหาร700คนยกพลมาโจมตีอีกครั้งแต่ก็ต้องแตกพ่ายไปอีก ครั้งที่สามพม่าเริ่มขั้นครามฝีมือของไทยเคลื่อนกำลังพลประมาณ900คนเศษภายใต้การนำของติงจาโบยกทัพหมายจะทำลายค่ายบางระจันให้ได้และด้วยการนำของกำนันจันหนวดเขี้ยวก็สามารถตีทัพพม่าแตกพ่ายไปอีก ครั้งที่สี่แม่ทัพพม่าได้ส่งสุรินทจอของเป็นนายทัพพร้อมพลทหารอีก 1,000 คนและทัพม้าอีกประมาณ60บุกค่ายบางระจันอีกครั้งแต่ถูกชาวบางระจันยกพล600เศษโอบล้อม สุรินทจอของนายทัพถูกตัดศีรษะขาดตกม้าตาย พม่าถูกตีแตกพ่ายตายไป800เศษ ครั้งที่ห้าพม่ากลัวชาวบ้านบางระจันยิ่งนักจึงจัดนายทัพฝีมือดีแจยออากานำกำลังพล 1,000 คนเศษพร้อมกำลังพลม้ากำนันจันหนวดเขี้ยวยกพลออกไปต่อสู้กับพม่าและพม่าแตกพ่ายไป ครั้งที่6พม่าได้จัดให้จิกแกปลัดเมืองทวายเป็นนายทัพคุมกำลังพล500เศษออกไปตีค่ายบางระจันแต่โดนตีแตกพ่ายไปอีกครั้ง ครั้งที่7พม่าแต่งตั้งให้อากาปัญญีพร้อมกำลังพลอีก 1,000 คนเศษเข้าโจมตีค่ายฝ่ายพม่ายังไม่ทันตั้งค่ายดีก็โดนทัพไทยโดยการนำของกำนันจันนายทัพใหญ่ยกพลไปต่อสู้กับพม่าฆ่าแจยออากาตายและตีพม่าแตกพ่ายไปอีกครั้ง ครั้งที่8ครั้งสุดท้ายพม่าตั้งให้สุกีบซึ่งเป็นชาวรามันให้เป็นพระนายกองพร้อมพลพม่ารามันอีก 2,000 คนเศษ โดยเดินไปตามทางทีละ3ค่ายกำนันจันยกพลออกไปตีค่ายพม่าหลายครั้งแต่ไม่แตกสุกี้ตั้งมั่นอยู่แต่ในค่ายไม่ได้ออกไปรบพม่าเคลื่อนทัพเข้ามาใกล้ค่ายแล้วขุดอุโมงค์เข้าค่ายพร้อมใช้ปืนใหญ่ยิงเข้าถล่มค่ายหลายครั้งค่ายบางระจันไม่สามารถจะทัดทานกำลังได้ค่ายก็แตกบันทึกค่ายบางระจันก็สิ้นสุดลง แต่พงศาวดารราชวงศ์พระร่วงกล่าวไว้ว่าเมื่อค่ายแตกแล้วชื่อเสียงเรียงนามของกำนันจันก็ปิดเงียบเป็นความลับ ชาวค่ายบางระจันล้มตายไปประมาณ1 ใน 4ของกำลังทั้งหมดโดยกำนันจันคุมกำลังส่วนใหญ่ที่เหลือถอยออกไปจากค่ายแยกย้ายกันหนีและซุ่มฆ่าพม่าแบบกองโจรทำลายข้าศึกที่ออกมาหาเสบียงกำลังของชาวบ้านตั้งกลุ่มกันเรียงรายตั้งแต่สิงห์บุรีมาจนถึงสุพรรณบุรีมี10กลุ่มต่อมาได้กำลังผู้รักชาติมากขึ้นขยายไปจนถึงราชบุรีเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ตั้งเป็นกำลังใหญ่ ต่อมาเมื่อพระเจ้าตากสินหวังกู้ชาติก็ได้กำลังคนผู้ร่วมชาติกลุ่มเหล่านี้ไปร่วมทัพอาศัยกำลังพลเหล่านี้ริดรอนกำลังของข้าศึก ชื่อของกำนันจันมาปรากฏอีกทีในนามของพระยาศรีสิทธิสงครามขุนดาบคู่พระทัยของพระเจ้าตากประจำทัพหลวงในขณะนั้นแบ่งทัพเป็น3ทัพคือ1ทัพวังหน้าเป็นทัพของเจ้าพระยาสุรศรี2ทัพของพระยาจักรีและทัพหลวงของพระเจ้าตากสินเป็นทัพซ่อม พระองค์ก็ทรงใช้ทหารคู่พระทัย10ท่านที่มีฝีมือดีมากรบไม่มีแพ้เข้าที่ไหนพังที่นั่นพระองค์จึงรับสั่งให้ชะตาของประเทศไทยอยู่ในตำแหน่งกู่ผู้ชนะซึ่งนักรบทั้ง10ท่านได้แก่ พระยาศรีสิทธิสงครามหรือกำนันจันหนวดเขี้ยวพระยาปราบอริราชศัตรูพระยาศัตรูพินาศพระยาองค์อาจราชสงครามพระยาสามเมืองระย่อพระยาพนราชบาทพระยาไพรีพินาศพระยาปราบราชปัจจามิตร พระยาราชมิตรราชาพระยามหาพิชัยสงคราม เมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาแตกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระองค์มีกำลัง500คนตีฝ่าข้าศึกและรวบรวมกำลังคนไม่เกิน 5,000 คนคือกำลังใหญ่ๆ10จุดของกำนันจันและสามารถกู้ชาติพร้อมกับพระยาจักรีแล้วตั้งเมืองใหม่คือกรุงธนบุรี วีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของเหล่าบรรพบุรุษไทยทั้งหลายที่ยอมสละเลือดเนื้อนี้เพื่อรักษาชาติศาสตร์กษัตริย์ไว้ ซึ่งสืบทอดกันมายาวนานนับเนื่องได้หลายชั่วอายุตั้งแต่พระเจ้าพรหมมหาราชแห่งราชวงศ์เชียงแสนอาณาจักรโยนกนครเป็นต้นมาคนไทยโดยแท้เป็นคนรักสงบไม่รังแกใครมีน้ำใจและความยุติธรรมจะหาชาติอื่นใดเสมอเหมือนไม่มีหากมีใครมารุกรานก็พร้อมที่จะสละชีวิตเลือดเนื้อเพื่อแผ่นดินเกิดได้ทุกเมื่อดังวีรกรรมอันยิ่งใหญ่แห่งค่ายบางระจัน ค่ะและทุกวันนี้นะคะแม้ว่าเวลาจะผ่านล่วงเลยไปกว่า200 ปีแล้วนะคะแต่ว่าชาวไทยทุกคนก็ยังไม่เคยลืมถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของชาวบ้านบางระจันแล้วก็การสร้างชาติให้เป็นปึกแผ่นของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ